สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Toyota Diamond Auto นะครับวันนี้ก็นำเสนอประวัติเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอนำเสนอเครื่องยนต์ดีเซลบ้างนะครับเราทำเบนซินไปหลายบล็อกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนำเจ้ายักษ์ใหญ่ครับก็คือเครื่องยนต์ดีเซล V แปด นะครับที่มีรหัสนะครับ หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี นะครับมาพูดคุยกันครับ สำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากนะครับ สี่พันห้าร้อย ซีซี เลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับแล้วก็รหัสของเขาก็คือ หนึ่ง วี ดี นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่ติดตั้งอยู่ใน Toyota เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับก็คือ Land Cruiser นะครับหรือว่าตัว Lexus ต่างๆนะครับที่วางก็คือตระกูล แอล เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ ดี ต่างๆนะครับรวมไปถึง Land Cruiser เจ็ดสิบ Series บางรุ่นนะครับจะเป็นทรงคลาสสิกนะครับ เจ็ดสิบ Series เหลี่ยมๆนะครับก็นำเครื่องยนต์บล็อกนี้ไปวางกันนะครับเทคโนโลยีต่างๆยังเป็น ดี โฟร์ ดี อยู่นะครับเพราะว่ามันผลิตมาก็ถือว่าไม่นานนะครับมันสิ้นสุดการขายบางประเทศก็ยังขายอยู่นะครับ ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีความทนทานนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆจุกจิกน้อยนะครับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี V แปด ขนาด สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี นะครับเป็น Double Overhead Camshaft สามสิบสอง วาล์วนะครับแล้วก็ระบบวาล์วต่างๆก็เป็นระบบ lifter ไฮดรอลิกนะครับไม่จำเป็นต้องมีการปรับตั้งวาล์วนะครับเขาจะมีวาล์วไฮดรอลิกนะครับคอยปรับตั้งวาล์วให้ได้ระยะอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเพลาราวลิ้นนะครับหรือว่าเพลาลูกเบี้ยวก็จะเป็นโซ่นะครับไม่ได้เป็นแบบสายพาน timing นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ V แปด เนี่ยอาจจะแบบรื้อเปลี่ยนยากนะครับก็เลยใช้โซ่ที่มีความทนทานกว่านะครับทีนี้ Toyota ผลิตเครื่องยนต์บล็อกนี้ครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับจะมีทั้งตัวเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็จะติดตั้งอยู่ในรถยนต์ เอส ยู วี เป็นหลักนะครับก็คือตระกูล Land Cruiser สองร้อย นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีขายอยู่บางประเทศนะครับเป็นตะวันออกกลางนะครับแต่ว่าในญี่ปุ่นแล้วก็ในตลาดยุโรปเนี่ยก็จะเป็น สามร้อย ซีรีส์ไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับถูกพัฒนามาแทนที่เครื่องยนต์ หนึ่ง เอช ดี เอฟ ที อี นะครับจากคุณหน้าคุณตานะเพราะว่าเราค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็จะเป็นหกสูบเรียงแถวนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดที่แบบเก่าแล้วเนาะเป็นเครื่องยนต์ปั๊มสายครับจริงๆแล้วมันดีนะครับมันทนทานไม่จุกจิกปั๊มสายระบบไฟฟ้าต่างๆค่อนข้างจะน้อยแล้วก็บ้านเราก็ยังนิยมใช้ตัวนี้กันก็สำหรับพละกำลังนะครับของเครื่องยนต์ หนึ่ง เอช ดี เอฟ ที อี นะครับหกสูบเรียงแถวก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับที่รอบเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วเครื่องยนต์หกสูบให้กำลังแรงม้าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรถปัจจุบันเห็นไหมครับว่าจะเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับไปนู่นแล้ว สองร้อยสี่ แรงม้าเข้าไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ในอดีตก็เทคโนโลยีน้อยนะครับแรงบิดต่างๆก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับคราวนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องนะครับรหัส หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี ครับสำหรับบล็อกนี้ V แปด นะครับขนาด สี่พันห้าร้อย ซีซี นะครับผมเข้าเรื่องเทอร์โบเดี่ยวก่อนนะครับสำหรับบล็อกเทอร์โบเดี่ยวนะครับจะให้กำลังแรงม้าที่ประมาณนะครับสองร้อยสอง แรงม้านะครับที่รอบเครื่องยนต์เหมือนเดิมเลยครับ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับซึ่งเป็นรอบเครื่องยนต์ที่ยอดฮิตนะสืบทอดมาตั้งแต่ตระกูล L เค ดี นะครับรวมไปถึง จี ดี ก็ประมาณนี้ครับ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับสำหรับแรงม้าสูงสุดที่ให้นะครับส่วนแรงบิดต่างๆก็ ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับอันนี้สำหรับเทอร์โบเดียวนะครับส่วนมากก็จะส่งไปทางออสเตรเลียแล้วก็ตะวันออกกลางนะครับทางประเทศที่เขามีน้ำมันที่ค่อนข้างจะถูกนะครับก็ไม่ได้พัฒนาเพื่อบ้านเรานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับเอามาใช้งานจริงนะผมว่ามันค่อนข้างจะกินน้ำมันนะครับขี่ในเมืองนี่ถือว่า เจ็ดแปด ร้อยลิตรนะครับนอกเมืองก็อาจจะแบบ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับรอบปลายๆแล้วก็เทคโนโลยีการขับเคลื่อนต่างๆระบบเกียร์ต่างๆก็ยังเป็นหก สปีดอยู่ครับสมัยก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือปี สองพันเจ็ด นะ แต่ว่ารถยนต์รุ่นนี้ก็ขายมาถึงปี สองพันสิบเก้า เลยมั้งครับแถวๆตลาดบ้านเรานะครับแล้วก็เกียร์ต่างๆก็พัฒนาขึ้นเป็นหก สปีดแล้วนะปัจจุบันนะครับแล้วก็เจ้า หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี นะครับยังมีบล็อกที่ไม่ติดตั้งอินเตอร์คูลเลอร์นะครับซึ่งเป็นรุ่นประหยัดนะครับก็ไม่ได้ติดตั้งเทคโนโลยีมามากมายนะครับแรงม้าต่างๆก็ไม่ได้เยอะนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองแรงม้าครับที่รอบเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับสำหรับบล็อกประหยัดนะครับถูกพัฒนามาเพื่อแบบไม่ได้เออวิ่งเร็วมากนะครับทางธุรกันดารทางฝุ่นต่างๆนะครับหรือว่าทางทะเลทรายนะครับเน้นใช้งานสำหรับบล็อกนี้นะครับแรงม้าเลยไม่ได้เยอะนะครับส่วนรอบเครื่องยนต์ก็ไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับถูกพัฒนามาเพื่อแบบขนข้าวขนของตามสวนตามไร่นะครับก็เลยได้แรงม้าประมาณเท่านี้นะครับสำหรับบล็อกประหยัดทุกบล็อกนี้นะมาถึงตัว หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี นะครับซึ่งเป็น twin turbo นะครับหรือเทอร์โบคู่นะครับจะมีแรงม้านะครับที่อยู่ประมาณนะแล้วแต่ตลาดนะครับแล้วแต่ประเทศที่ทำการตลาดครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าครับรอบเครื่องยนต์ก็ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดเนี่ยมหาศาลเลยครับหกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเทคโนโลยีต่างๆไม่ได้แบบมากมายหวือหวานะครับก็อาศัยกำลังแรงอัดของตัวกระบอกสูบนะครับแล้วก็จำนวนกระบอกสูบที่ถึงแปดสูบเลยนะครับซึ่งข้อดีของตัวแปดสูบนะครับมันทำงานนิ่งนะเครื่องยนต์ V นะครับทำงานนิ่งสนิทเรียบนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับ หนึ่ง วี ดี เอฟ ที วี นะครับแรงม้าแรงบิดต่างๆก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับมันทำการตลาดหลายประเทศนะครับก็สำหรับทางวิ่งทางหลวงวิ่งทางเรียบนะครับจริงๆแล้วแรงม้าไปไปถึงนู่นเลยนะฮะสองร้อยแปดสิบสองแรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดต่างๆก็หกร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับสำหรับทางที่วิ่งทางหลวงเป็นหลักนะครับวิ่งทางดำเป็นหลักนะครับแรงม้าตัวนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับบางรุ่นนะครับที่ผลิตออกมาให้วิ่งในสวนในไร่ก็จะมีแรงม้าที่ต่ำลงมาแต่ว่าเพิ่มแรงบิดให้มากขึ้นนะครับต่อการใช้งานนะครับแล้วยังมีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเรือด้วยนะของยันมาอะไรพวกนี้นะครับเขามีการแบบมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับก็นำเครื่องยนต์ Toyota ตัวนี้ไปติดตั้งในเรือสปีดโบ๊ทด้วยนะครับสำหรับในอุตสาหกรรมเรือนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแรงม้าที่ผมหาได้นะครับสามร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับรอบเครื่องยนต์ก็ประมาณ สามพันแปดร้อย รอบนะครับ สำหรับการติดตั้งในเรือนะครับ หลากหลายนะครับนำไปใช้นะครับ เรือบางรุ่นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้รอบมากนะครับ แล้วแต่นะครับหลักการหรือว่าเหตุผลนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ในปัจจุบันนะครับการตลาดก็เปลี่ยนไปนะครับ ผมว่าเทคโนโลยีต่างๆก็เปลี่ยนไปเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็แลกด้วยน้ำหนักตัวของตัวเครื่องยนต์เพียวๆนะสามร้อยกว่าโลครับสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลก็คือเกือบสี่ร้อยโลเข้าไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Toyota Land Cruiser นะครับก็มาถึง สามร้อย ซีรีส์ไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับที่เป็นดีเซลนะ อันนี้ผมพูดถึงดีเซลนะไม่พูดถึงเบนซินนะครับก็จะเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับเป็น เอฟ สามสิบสาม เอ เอฟ ที วี นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็น วี หก นะครับ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ซีซี นะครับก็จะเป็น twin turbo เหมือนกันนะครับสามร้อยเก้าแรงม้านะครับรอบเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ใช้ สามพันสี่ร้อย รอบแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็เป็น สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดของเครื่อง วี หก ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณนะฮะเจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับเกียร์ต่างๆก็เป็น Direct Shift นะครับสิบ speed นะครับก็ถือว่าเทคโนโลยีต่างๆก็พัฒนามาตามสมัยนะครับสำหรับ สามร้อย ซีรีส์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ใช้กันไม่ได้แพร่หลายในบ้านเรานะข้อมูลต่างๆก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีนะครับรถที่เป็น grey market นำเข้ามานะผมเชื่อในเมืองไทยเนี่ยผมยังเห็นวิ่งอยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ วี แปด บล็อกนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็มีประสบการณ์การใช้งานนะครับนำมาบอกเล่ากันนิดนึงนะครับว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับใช้ดีหรือเปล่านะครับอัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงการดูแลรักษาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่เขาบอกว่ามันนิ่งมันหนึบนะครับจริงไหมก็มาบอกเล่ากันนะครับ หรือว่าท่านไหนที่แบบมีการซื้อเครื่องยนต์เชียงกงตัวนี้มาวางในรถนะครับก็มาบอกเล่ากันครับว่ามันมีลักษณะการใช้งานยังไงสมรรถนะยังไงนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับอยากให้ทำคลิปเครื่องยนต์ Toyota บล็อกไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็มีการทำให้นะครับก็สำหรับวันนี้ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวครับสวัสดีครับ